เอาละครับผมก็สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ DREDGE:EP3 นะครับผม ก็ จากคราวก่อนที่เราอัปเกรดเรือไปมากมายนะ อุ้ยอันนี้ปิด ตรงไหนนะนี่อัปเกรดเรือนะครับผมของเต็มเรือเลย เก็บก่อนนะครับ วันนี้ภารกิจของเรานะครับผม ก็คือเนื่องจากเกาะนี้ขายปลาแล้วไม่ได้แล้วนะครับผม เราจะไปขายปลาที่ เกาะไหนดี เกาะนี้แล้วกันนะครับผม นี่นะอ่านว่าอะไรไม่รู้นะผมอ่านเอา ไปครับผม โทโบ มีโทโบนี่มันดีจริง อยู่ฝั่งไหนนะฝั่งนี้ตรงไปเลยโอเค แวะตกปลาหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ฉลามวาฬเรียกอะไรอะ ฉลามวาฬแหละ ใช่ไหม ดูดิ วาฬออก้าอ๋อวาฬออก้า อุ้ยตกไม่ได้อะ ได้แค่แบบว่ายใกล้ๆนะครับ โอ้เพิ่งเคยเห็น โอ้ยพายุหมุน โอ้ย โอ้เกือบชน ดูนะผมก่อนนี้มีอะไรไหมเอ่ย โอ้ดูเหมือนจะ เขาเป็นใครอ่ะคนขายปลาเขาเป็นคน อยู่เกาะนี้นะผม เราสามารถแลกขายซื้อปลากับเขาได้นะ ไหนดูดิอุ้ย มันจะมีอะไรบางอย่าง อุ้ยของเกาะนี้มันเหมือนของเกาะเราเลยอ่ะมันมีของครบอ่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ยอัปเกรดเรือ แล้วเหลืออัปเกรดอันนี้นะ ขาดไม้เหรอไม่มีไม้อะ ไหนตรงนี้ดิ นี่คืออะไร นี่คือขายของเหรอ เฮ้ยมันเหมือนเอ้ยช่องนี้มีเพิ่มเฮ้ย มันมีเศษเหล็กเพิ่มนะ เราขายปลาได้ไหม ขายได้ด้วยนะครับ โอ้ย อีนอกนี่เป็นทุกอย่างเลย ขายขาย ขายขายปลาหมึก ขายไป เหรียญนี้เรามีเลยเยอะแล้วนะ แล้วนี่เอาไว้ทำอะไรเนี่ย เราต้องเก็บใส่ตัวตลอดนะไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร แล้วก็ ผมว่าจะอัปเกรดเบ็ดนะครับผม ซึ่งถ้าผมอัปเกรดปุ๊บเนี่ยเบ็ด2อันเนี้ย มันจะ คนละรุ่นใช้ด้วยกันไม่ได้ต้องอัปเกรดมาถึงอันนี้นะครับผมก็คือ ไกลหน่อยอ่ะไกลมากเลย ก็ ยังไงเราต้องอัปเกรดทั้งสองทางแล้วแหละความเป็นจริงอ่ะ หรือว่าจะอัปเกรดความเร็วเรือก่อน อันนี้เร็วกว่า แต่ใช้3อัน อันนี้แล้วกัน โอเค ไหนดูดิมันเท่าไหร่ 450 เดี๋ยวนะ อันนี้มัน36ความเร็ว36อันนี้14 15ก็ได้แค่30นิดๆนี่450เลยเหรอ เดี๋ยวเราสำรวจหาปลาก่อนแล้วกัน ดูนู่นดูนี่เยอะแล้ว ไหนดูปลาพันธุ์ใหม่สิที่เกาะนี้ ปลาอะไรเนี่ย แมคเคอเรล โอ้ my god โอ้ ปลาแมคเคอเรลสีดำ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ปลาใหม่ ปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีเกมใหม่ด้วย เฮ้ย ตัวเล็กอะ ตัวเล็กมาก โอ้ ไม่กินช่องเลย แต่มีเยอะนะ ตัวละเท่าไหร่นะ ตัวละ5 บาทแน่เลย ช่องแค่นี้ หมดแล้ว เฮ้ย ปลาใหม่ เหมือนกัน ปึ๊บ โอ้โห ตัวนี้ช่องใหญ่เว้ย น่าจะขายได้แพง อุ้ย อุ้ย อึ๊บ อึ๊บ สวย นี่ อันนี้ปลาใหม่ปะเนี่ย เฮ้ย ปลาใหม่ว่ะ เฮ้ย อะไรอะ Black Mouth Salmon Salmon what the fuck โอ้ แซลมอน โอ้ โห เจ๋งอะ เริ่มรู้จัก เริ่มเห็นปลาที่รู้จักแล้ว โอ้ แซลมอน อุ้ย ใส่ได้อีก ใส่ได้เยอะจังวะ ตกได้เยอะจัด หมดแล้ว แล้วเราจะเข้าไปในนี้ไง มันมีของอะเนี่ย แต่เราเข้าไปไม่ได้อะ เดี๋ยวเราลองสำรวจข้างในนี้ดิ มีอะไรปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมหน้าจอมันแดงๆ เฮ้ย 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 เหี้ย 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 เฮ้ย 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 มันกัดเรือ เอ้า แค่นี้นะ เชื่อเรือกู โอ้ขนาดเร่ง speed แล้ว อันนี้อะไรอะ ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้ว ให้เราทำอะไรอะ ไม่รู้นะครับ เฮ้ยแม่งกัดเรือเฉย ไหนดูดิ แปลว่าต้องเฝ้าอะไรสักอย่าง ใช่ไหม บอกทีว่าใช่ ปึ๊บ แหวนเหรอ โอ้ซ่อมเรือได้ไหมเนี่ย ซ่อมเรือหน่อยครับ ซ่อมได้ว่ะ ปึ๊บ ซ่อมเรียบร้อย แล้วก็ขายปลา จะถึงไหมเนี่ย400ใช่ไหม400นะ ขาย อันนี้เก็บไว้ นี่ได้ตัวละ1 บาท โหไม่ตกแล้ว1 บาท ตกมาทำไมวะเนี่ย300 บาทเอง แต่เราซื้อนั้นได้นะ ซื้ออะไรวะ มันนึกขึ้นได้เมื่อกี้ นี่ อันนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ย เราลองเอาอันนี้ออกก่อน ปึ๊บ เก็บไปก่อน แล้วก็ติดตั้งมา แต่มืดเลย นอนก่อนแล้วกัน ไหนดูดิ อ๋อ มันอยู่ที่ปุ่มนี้เหรอ อันนี้ปะ อ๋อ มันต้องเอาวางลงนี่เหรอ แล้วไงต่อ แล้วมันเก็บไงอ่ะ อุ้ย เฮ้ย อ๋อ มันต้อง วนๆไปอย่างนี้เหรอ ก็ขี่วนเรื่อยๆได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ ไม่รู้ว่ะ ผมงงว่ะ มันมีบอกระดับความลึกด้วย ไหนดูดิปลาที่ตกได้ ไม่เห็นมีเลย อ๋อ นี่เหรอ โอ้ my god สีม่วงเลยเหรอ โอ้ ตัวนี้สวยว่ะ โอ้ my god สวยก็ขาย เดี๋ยวลองใช้ต่อดูนะครับผม ขี่แล้วก็ใช้นี่แหละ เมื่อกี้เราสำรวจข้างในแล้วนะครับผม อุ๊ย ได้มาอีกแล้ว เดี๋ยวเราลองสำรวจรอบนอกดูบ้างนะครับ เฮ้ย ของใหม่ อะไรอ่ะ อ๋อ ของเดิมนี่หว่า จะพูดของใหม่ทำไมวะ เปลี่ยนเป็นเทอร์โบก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราจะเข้าไปข้างในนะครับผม เดี๋ยวเราโดนมันแดกนะ เฮ้ย ถ้าเปลี่ยนเป็นเทอร์โบ อันนี้ก็ใช้ได้เหรอ หรือเปล่าเนี่ย เออ เฮ้ย ได้ว่ะ ตรงนี้เราเข้าไปได้ไหม ผมกลัวโดนแดกว่ะ เดี๋ยวเรือพังนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ย ทางใหม่ Holy shit เฮ้ย มันมา เฮ้ย มันมา เฮ้ย ทางตัน หมุน เต็มสปีด ตามมาไหมวะ พุ่งไปก่อนเลย ตามไหมวะ ต้องตาม ต้องตาม ตาม ตามก็ไปต่อดิ เฮ้ย ได้ปลาใหม่ ไม่ตามแล้ว ตามปะเนี่ย เออ น่ากลัวจัด โห แล้วขี่มาไหนเนี่ย ขี่มั่วซั่วเลยทีนี้ กลับก่อนแล้วกัน มันไปตรงนู้นแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ขี่กลับแล้วกัน เออ อันนี้อะไรแหวนไม่เอา อันนี้ทองทองเรายังไม่ได้เก็บเลยนะครับ แต่เก็บก่อน เอ๊ะ อุ้ย อะไรอะ โล่ ใช่ไหม โอ้ลีก็ มีน้ำตกด้วยฮะ เฮ้ย อะไรแดงๆ ใจหมด เฮ้ยทุกคน น้ำตกนี้มันเหมือนจะเข้าได้ว่ะ ใช่ไหม ผมคิดไปเองวะ เข้าไม่ได้ หรือเข้าได้วะเนี่ย เฮ้ย เข้าได้ เฮ้ย เข้าได้ เฮ้ย เฮ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย เข้าได้ ก็แต่ตกไม่ได้ โอ้โห เบ็ดระดับ อบิสเซล โอ้โห มัน Easter egg Easter egg เกม อันนี้อะไรเนี่ย สมบัตินะครับผม ดูที่มีอะไรบ้าง โอ้ว้าว โอ้ว้าว ว้าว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  อันนี้คืออะไรไม่รู้นะผม ของใหม่ ส่วนนี้เป็นเงิน เฮ้ย ดู เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย อุ้ย ตรงนี้นอนได้ ใช่ไหม บอกทีว่านอนได้ นอนไม่ได้ งานเข้า ต้องรีบกลับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย กลัว โอ้ โดนเลย เฮ้ย เหมือนเจออะไรเพิ่มด้วยนะผม อะไรวะเนี่ย มันคือผีเนี่ย เขาบอกว่าเขาคือปีศาจนะ เขาหิวมาก เขาจะกินเรา อ๋อ เขาต้องการปลา ใช่ไหมเนี่ย เอาไม่ใช่ ปลาอะไรวะ มันคนละพันกัน มึงเลือกมากจังวะ เดี๋ยวเราหาให้แล้วกันนะผม ถ้าเจอนะ ถ้าเจอ เฮ้ย ปลานี่ไงที่มันต้องการ เงาใช่เลย เฮ้ย ตกเพิ่มก่อนแล้วกัน โอ้ โอเชะ อุ้ย ได้น่าเกลียดจัด ผมว่าผมเอาไปให้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมลืม เอาปลามาส่งครับผม ฉันหิวมากเลย ไหนปลาของฉัน นี่ไงล่ะไอสัตว์ เอ้ย เอาไปแดก เรียบร้อย มันบอกมันอยากกินอีก แต่เรา เอ้า มันก็ แต่ผมเอาใส่คลังไปแล้วอะ มันต้องเปิดคลังก่อนวะ กลิ่นดอกไม้ ไม้ ไอ้เหี้ย กูร้องเพลงอยู่ ไอ้สัตว์ ตัวเหี้ยเนี่ย <laughs> ช่วยด้วย มันจะถึงเรือกูแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์ กระเบน กระเบนยักษ์ คนแม่งกำลังอารมณ์ดี โอ้ อ้าว มา กูมาให้อาหารมึงละ นี่ เป๊ะ เรียบร้อย มีอะไรมาให้ไหม <laughs> กูไม่เคยเห็นตัวนี้ มันกินเยอะจังวะ มันเอามาหนังสือใหม่ว่ะ มันให้หนังสือเราแน่เลย เกือบแตก